สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ วันนี้ผมจะไปเร็วนิดนึงนะ มีเยอะเลย อ่า ตัวนี้ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะ ที่ทำไว้ สามสี่สีนะครับ สี สีสีจะผลิตรอบเดียวนะ สีนี้ผลิตน่าจะผลิตตลอดแล้วครับ อ่า สาย สายตัวนี้ปรับได้นะครับ คือล่นได้ ตรงสายจะมีโลโก้ Converse ด้วยนะครับ ตัวนี้ระวังปลอมนะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆ ข้างๆปรับ ปรับ ปรับได้ให้มัน ให้ ให้ ให้มันหนาขึ้นนะครับ อ่า มีเชือก มีเชือกแถมด้วยนะครับ เชือกจะเป็นลายๆสีขาวดำนะครับ อ่า ขนาด ขนาดนะครับ กว้างนะครับ กว้าง สิบจุดห้า นิ้วนะครับ กว้าง สิบจุดห้า นิ้วนะครับ สูงนะครับ สูง หก นิ้วนะครับ สูง หก นิ้ว ลึกนะครับ ลึกคือใส่ของได้ อันนี้คือใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้จะปรับได้นะครับ ลึก สาม นิ้วนะครับ ลึก สาม นิ้ว จะมีโลโก้นะครับ Converse นะครับ ข้างหลังเรียบๆครับ ตัวนี้สายปรับได้เยอะมากเลยนะครับ นะ ผมมั่วเลย ผมเอวสามสิบกว่านะครับ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะ ในส่วนที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เอวผม อันนี้กระเป๋านะครับ ผมเอว ผมเอวสามสิบ น่าจะสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ ได้เยอะเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงวันนี้ อ๋อ ราคา ราคาเดิมครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท โอเคครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ